มาตรงนี้ก็จะเป็นแท็งก์น้ำที่เขาเก็บน้ำไว้นะคะ สูงมากเลยค่ะ ใหญ่แล้วก็สูงจ้า สวยงามค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าครามค่ะ นกก็กำลังบินมาพอดี บรรยากาศตรงนี้สวยๆ จ้า ดูค่ะ มีห่านเขาเดินมาเล่นของเขา กำลังจะข้ามถนนค่ะ ไปไกลแล้ว ทีนี้หนูจอดรถใกล้เขา เขาก็เลยพากันไปตรงโน้นนะคะ เดินไปแล้ว ธรรมชาตินะคะทุกคน ไม่ได้มีใครเลี้ยง ไม่ได้เป็นของใครค่ะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เขาจะเป็นธรรมชาติของที่นี่ค่ะ ห่าน มีไก่งวง บางทีก็มีกวางบ้างเดินผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ โอเคจ้าทุกคน มาให้ชมบรรยากาศตอนบ่ายๆ ของเมืองที่หนูอยู่นะคะ เมืองฮอลแลนด์ รัฐมิชิแกนจ้า ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า